ก็คงดีขึ้นนะครับ เพราะว่าเรากลับมาก็ได้พยายามให้เด็กได้มาเติมอาหารไทยนะครับ รสชาติอาหารไทย อย่างน้อยข้าวเมืองไทยกินข้าวอิ่มนอนหลับ ผมว่าก็ดีขึ้นครับ ก็คงต้องไปที่นู่นพักฟื้นต่อนะครับ ก็คงต้องไป หาทางไทยเฮาส์ให้ช่วยเราในเรื่องของการฟื้นฟูสมรรถภาพให้กลับมาเร็วที่สุดนะครับ รวมถึงเราก็ต้องกลับไปเรื่องของการเตรียมการที่จะเล่นกับ แข่งขันในเอเชียนเกมต่อไปครับผม ครับ ก็ต้องดูตารางที่เหมาะสมนะครับ ถ้ามีเวลาเราคงต้องไปเลย อย่างพรุ่งนี้เนี่ยเราก็นัดหมายแล้วนะครับ อย่างน้อยพรุ่งนี้ก็ต้องได้เริ่มฟื้นฟูสภาพร่างกายอย่างเร็วที่สุดครับ ก็จริงๆทุกคนทราบดีนะครับว่าครั้งที่แล้วเนี่ยเราทำหน้าที่ของเราได้ถึงกับเหรียญเงินนะครับ แต่ปีนี้ด้วยภารกิจด้วยอะไรหลายๆอย่างเนี่ย ผมว่ามันก็ทำให้พวกเรากดดันเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดเราจะพยายามรักษาเหรียญให้ได้ในเรื่องของการติดเหรียญกลับมาครับผมก็คงต้องรักษาเกมนี้ให้ได้ก่อนนะครับ เราคงต้องมองแมตช์ต่อแมตช์ ทัวร์นาเมนต์ต่อทัวร์นาเมนต์ก่อนนะครับ เพราะว่า ยิ่งที่ผ่านมาในปีนี้เราเกมค่อนข้างหนักตลอด เพราะฉะนั้นมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เราจะรักษาสภาพในเรื่องของเกมการเล่นของเขาเนี่ยของเราเนี่ยให้สมบูรณ์มาก ได้เท่าไหร่นะครับ เป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะฉะนั้นผมว่าโฟกัสที่รายการนี้ก่อนครับ
ก็ให้กำลังใจแล้วก็บอกว่าให้พวกเราทำเต็มที่แต่ว่าพวกเราก็ด้วยแบบทีมเราก็เต็มที่ทุกแมตช์อยู่แล้วทุกการแข่งขันอยู่แล้วแต่ว่าอยากให้เต็มที่ให้ถึงที่สุดค่ะใช่ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็ได้พัก1วันก็ถือว่าดีขึ้นแต่ว่าก็อาจจะไม่มากพอเดี๋ยวก็ต้องไปปรับสภาพร่างกายกันอีกทีตรงที่อยู่ที่เอเชียนเกมนะคะแล้วก็ค่อยๆไปทีละแมตช์ค่ะอ๋อเครื่อง Hyperbaric ใช่ไหมคะใช่ค่ะก็ฟื้นฟูได้เร็วเหมือนกันค่ะอันนี้ปกติพวกเราก็ใช้เครื่องนี้อยู่แล้วค่ะทุกคนก็ให้กำลังใจแล้วก็เข้าใจหน้าที่ตรงนี้ว่าต้องไป12คนแต่ว่าด้วย 12คนเนี่ยทุกคนก็รู้อยู่แล้วคือก็ต้องทำให้เต็มที่เพื่อคนที่ไม่ได้ไปด้วยอะค่ะ น่าจะครั้งที่3ค่ะครั้งที่3ของหนูอะค่ะ เป้าหมายครั้งนี้ก็หวังเหรียญนะคะแต่ว่าไม่รู้ว่าเหรียญใดเหรียญหนึ่งก็หวังเหรียญไว้ก่อนนะคะแล้วก็พวกเราก็จะทำให้เต็มที่แล้วก็จะเอาเหรียญมาฝากคนไทยให้ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ